ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคลองดินดำนะครับอำเภอปากช่อง เมื่อคืน ก็มานอนอยู่ที่นี่กันทั้งคืน สนุกสนานฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสมทบกับพรรคพวกอยู่ที่ไร่สุวรรณครับ เราจะไป ทำการ อบรมคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียว ไปเลย แนะนำตัวกันหน่อยเนาะว่าชื่ออะไรมาจากไหนแล้วก็ ก่อนที่มานี่คาดหวังอีหยังเราบ่นี่มาฮอดนี่เรามาฮอดตอนนี้เราเป็นจังไดแน่
หวีดค่ะ ชาลินี นิมิตกอบล่ามาจากสุพรรณบุรีค่ะ ที่บ้านก็ ทำสวนผักผลไม้แล้วก็ข้าว
ชื่อเล่นชื่อเตยนะคะ อันนี้มาจาก
เตยนะคะเตย
ยโสธรค่ะ เป็นเกษตรกร ที่บ้านก็ปลูกข้าว ที่เลิกจากปลูกข้าวเสร็จก็ปลูกข้าวโพด
กำหนดการที่วางไว้ช่วงเช้าก็คืออาจจะ ตัวจัดกระบวนการหลักก็คือคนที่นี่เนาะช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายเกี่ยวกับ การคัดพันธุ์ข้าวข้าวโพด ถ้าตามกำหนดการที่เราขออนุญาตเขาแจ้งไว้ในการจัดกระบวนการก็คือจะมีการปฏิบัติการในเรื่องของฝึกการคัดพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียว เสร็จแล้วเราก็ช่วงบ่ายเราก็จะลงแปลงเพื่อไปดูแปลงคัดพันธุ์ข้าวโพดของที่นี่เนาะ
เท่าที่ดูเอกสารนะครับตอนที่แจ้งมาบอกว่าขอ ศึกษา 9 โมงถึง 11 ใช่ไหมครับแล้วภาคทีนี้มาดูโปรแกรมปรากฏว่ามีทั้งวันปรากฏว่าช่วงบ่ายนี่แปลงทดลองเราไม่มีก็คงได้ครึ่งวันเท่านั้นนะครับก็คงจะแนะนำเกี่ยวกับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ในภาคบ่ายนี้ไม่ทราบว่ามีโปรแกรมต่อไหมเพราะว่าทางเราจะไม่มีแปลงทดลองให้ไปปฏิบัตินะครับให้ฝึกปฏิบัติการปลูกข้าวโพดของเราเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราแนะนำการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวก็เราจะใช้เทคนิคเดียวกับข้าวโพดหวานก็ลองฟังดูนะครับว่ามีการปลูกวิธีการปลูกยังไงนะครับ อันนี้สีม่วงสังเกตไหมนี่คือข้าวโพดข้าวเหนียวหวานที่เขาทำแบบไม่มีการคลุกเคล้าของจีน แต่ว่ามันจะมีความมีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวที่เป็นเม็ดข้าวโพดข้าวเหนียวกับเม็ดข้าวโพดหวานติดอยู่ เม็ดข้าวโพดหวานเนี่ยถ้ามันแก่มันจะเหี่ยวใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเหี่ยวเหี่ยวแต่พอข้าวโพดหวาน
เหี่ยวเหี่ยวเออเหี่ยวเหี่ยว เออ
<laughs> ข้าวโพดข้าวแป้งมันก็เป็นข้าว
เต็ม เต่งตึง
โพดมันก็จะเต่งตึงของมันตามปกติ
เออ
อันนี้เวลาเอาไปปลูกนะครับ ถ้าเราแกะเอาเม็ดข้าวโพดที่เป็นสีขาวเอ้ยสี
เหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวๆไปปลูกมันจะได้ข้าวโพดหวานที่เป็นสีม่วง แต่ถ้าเราเม็ดแป้งนี่ไปปลูกมันก็จะได้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เป็นสีม่วงเช่นเดียวกัน
อ๋อขอได้ไหม
อ่ะ
ผมก็มาครั้งนึงแล้ว <laughs> บรรยายยังบรรยายอยู่อย่างเก่าอยู่ครับ ว่าแหมถ้ามาตรงเวลาสักหน่อยนะ อาจจะ ความหวังน่าจะดีขึ้นเพราะผมก็จะต้องการปรับปรุงพันธุ์
ครับก็พาชาวบ้านที่พื้นที่ปลูกอ้อยที่เขาจะปลูกข้าวโพด แซมในไร่อ้อยมาดู เทคนิคการเก็บพันธุ์คัดเลือกพันธุ์ก็ครับก็ได้ความรู้เพิ่มเติมอยู่
ได้เจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำไม่เคยเห็น ก็อยู่บ้านก็พากันปลูกข้าวโพดอยู่บ้าง แต่ว่าไม่มันแตกต่างกับตรงนี้กับตรงนี้